สวัสดีจ้า สำบายดีจ้า สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า พบพ้อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง ก็สวยก็ยังคนซังกะหลาย พบพ้อยามเช้าๆ จ้า พ้อยามเช้าๆ ตอนนี้ก็เวลาตี 5 45 นาทีจ้ะพี่น้อง แต่ก็แจ้งสว่างแล้วแหละ เดี๋ยวนี้มันเช้าไวเนาะพี่น้องเนาะ เช้าไวค่ำช้าจ้า บรรยากาศก็อยู่ของคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปไล่มองแล้วก็สิไปยามเบ็ดเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้ปลาเคิงใหญ่บ่จ้า มุดน้ำหาปลาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เหลืออยู่บ่ละ จักว่าหลุดแล้วบ่จัก เพราะปลาเวลามันถืกมันสิของนะพี่น้อง ว่ามันหก ปลาเฮาใส่เบ็ด ปลาเคิงเฮาใส่อยู่ในบ่อนมันหกนะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้ามาหาปลาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หลุดเลย
หลุดบ่ พี่น้องจ้า มุดปลาก็บ่ได้ปลาซ้ำพี่น้องเอ้ย ปลามันหลุด ปลามันหลุด
อ๋อ หลุดว่ะ
ยัง พี่น้อง เขามาแวะยามลอบยามหยังจ้า เพื่อหมานปูหมานปลานะจ้าพี่น้อง เบ็ดก็ยามแล้วบ่ถืกจักหลัง
เดียว
ถืกกะหลุดติ เอ้า มีหยังเกิดขึ้นดอก พี่น้องจ้า มันมีอิหยังเกิดขึ้นดอกจ้า พี่น้อง น้ำของขึ้นอีกแล้วจ้า ขึ้นหลายกว่าเก่าอีกจ้าพี่น้องจ้า น้ำของขึ้นอีกแล้วจ้า ขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ๋ย ฝนบ่ตกพัดว่าน้ำขึ้น บ่แม่นจีนปล่อยน้ำมาให้แล้วบ่ ฝนบ่ตกคือน้ำขึ้น ขึ้นหลายเติบเด้นี่ แต่ก็คือสิบ่ท่วมสวนนางดอกจ้า ท่วมสวนนางนี่ต้องขึ้นเต็มฝั่ง แล้วก็สิมาไล่มอง เบ็ดกะยามแล้วก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ลอบกะยามแล้วก็บ่ถืก ก็สิไปไล่เบิ่งมองบัดนี้พี่น้อง ไล่มองเสร็จก็สิไปฉีดวัคซีน เมื่อวานนี้ไปก็เสียเที่ยว คนมันเยอะเกินไปแล้ว คิวมันเบิด เพราะเพิ่นฉีดแค่วันละ 300 พี่น้อง เอาไปอีกอย่างกับแพทย์พยาหมอเพิ่นก็สื่อสารกันผิด เพิ่นว่าอยู่คนละเขต มื้อนี้ก็สิไปใหม่จ้า เปิดฉีด 3 มื้อจ้าพี่น้องจ้า ก็บ่ไกลจากบ้านนางดอก ในตัวเมือง ไปบัดนี้ก็ขอให้ได้ฉีดก็แล้วกันจ้าพี่น้องจ้า เฮาลงมาหาปลาแล้วขึ้นไปจะสิแต่งตัวไปฉีดวัคซีนแต่เช้าจ้าพี่น้อง นี่ก็มาหาปลากับน้องชายหล่า
สบายดีพี่น้อง มุดน้ำก็ได้
น้ำขึ้นแฮงเนาะ ฝนบ่ตกคือน้ำขึ้น
โอ้ย
น้ำเขาปล่อยมาแต่จีนบ่
มุดน้ำแต่เช้าก็บ่ได้
มาแต่ตี 5:40 ตี 5 ครึ่งพี่น้อง
เย็นนะ
ฮะ
เย็นนี่
บ่แล้ว 6 โมงพอแฮง 6 โมงกว่าแล้ว ฟ้าวเมือ ฟ้าวไปฉีดวัคซีน
ปู่เขาเดี๋ยวนี้ไปแต่ 8 โมงวาน
ให้มันแล้วมันทั่ว โอ๊ย ไป 8 ปึกว่าเดี๋ยวไป 7 โมงกะคนเป็นพัน
ไปแต่ 8 โมงได้ฉีดบ่าย 3 4-5 โมงยังได้มา
ไป
ฮะ
ไป
หมู่เขาอีกว่าเขาอยู่ มาที่สวนมันไม่ทัน
คนเป็นพัน
ไปแต่เช้า
เพื่อสิได้คิว เพื่อสิได้ฉีด เพื่อสิเสียเวลาไปนั่งเบิดมื้ออีกบ่มื้อนี้ ฟ้าวไปได้ฉีดได้ไวนะแม่เนาะ พอสิได้ สิบ่ได้ถิ่มเวียกถิ่มงานเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้า เฮาก็สิมาไหลมองเบิ่งในเมื่อยามเพียก ยามเบ็ดบ่ถืก แล้วก็ยามลอบบ่ถืก ก็สิมาไหลมองเนี่ย กำลังเริ่มไหลมอง พี่น้องเอ้ย เหยื่อซะบ่หลายแท้ เขาเอิ้นหยังว่าจอกบ่ มันมาแต่ไสกระดอกกระเดี่ยแท้ สิบ่เต็มมองเขาบ่ ว้า เขาปล่อยน้ำมาแต่ไสเด้ คือจอกไหลมานำเต็มแท้
ปล่อยน้ำเห็นเด้ เขื่อน
เนาะ แต่ว่าลงมาแต่เขื่อนบ่จัก หลายแท้หลายว่า สงสัยปล่อยมาแต่เขื่อนอยู่ เพราะว่าน้ำคลองก็ขึ้นโดยที่ฝนบ่ตกพี่น้อง ขึ้นแฮงพร้อม
เขื่อนนะ เขื่อนใน
เขื่อนลาวเฮาดีเลย
บ่ เขื่อนไทย แถวมุกดาหาร
อ๋อ
เขื่อนน้อย แบบคลอง มันอยู่ในคลอง
อ๋อ มันเลยไหลลงมาเนาะ เฮากะสิมาไหลมอง ถืกปลา คือเห็นเขาได้ปลายางบ่ล่ะเมื่อวานนี้
ไปได้
เห็นเพิ่นเนาะลงเฟซได้ปลายาง ปลายางบ่ขึ้นบ่ พี่น้องเอ้ย ถืกปลายางนะ มันยังอยากกินอ่อมปลายาง แซ่บได้ปลายางนางมักกิน ปลาแบบ ปลาหนังนะ ปลาบ่มีเกล็ดนะพี่น้อง เนี่ยฝั่งนั้นก็เห็นฝั่งไทยริบหรี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า คิดฮอดข่อยบ่เนาะ ทางไทยคิดฮอดข่อยบ่เนาะ ข่อยคิดฮอดเจ้าเด้อ ผู้บ่าวไทยเอ้ย ผู้ใดล่ะ มีอยู่บ่ผู้บ่าวไทย เซราบ่ไทย ลมวอยวอย หัวใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งลำคลอง น้ำนองไหลลงยาวๆ ย่านคือหัวใจผู้บ่าว ย่านคือหัวใจผู้บ่าว บ่ฮักสาวลาวและเป็นสาวไทย ผู้บ่าวทั้งหลายบ่คิดฮอดผู้สาวฝั่งลาวได้บ่จ้า นี่กำลังมาไหลมองจ้า แนมเบิ่งผู้บ่าวฝั่งพุ้นละจ้า มาโบกมือตกสะพานตรงริมถนนเนี่ยพี่น้อง <laughs> มาโบกมือให้นางแหน่ เบิ่งน้ำคลองน้ำนองไหลลงยาวๆ ย่านคือละหัวใจผู้บ่าว บ่ฮักสาวลาว ไปแย่งสาวไทย จ้ะ บรรยากาศไหลมองพี่น้อง ยามเบ็ดก็บ่ถืก หลุดซ้ำ ยามลอบก็บ่ถืก น้ำขึ้นตายซื่อๆ ปลามันดับเบิดละบ่ เลยมาไหลมองบอกพี่น้องเผื่อถืกจักโตจักใด อยากกินลวกจิ้มปลาจ้ะมื้อนี้ แต่เฮาก็สิไปฉีดวัคซีนเนาะ ขี้เหงื่อหลายอีหลี พี่น้อง เอามองลงเสร็จก็สินั่งรอจ้า แล้วก็สิไหลลงไปเรื่อยๆ ตามน้ำเนี่ย ต้องฮอดบ่อนสุด เฮาก็ต้องกู้ เดี๋ยวมันสิของเด้อจ้า ทุกคนไหลมองสู้ดีว่าบ่อนใดน้ำตื้นน้ำเลิกพี่น้อง ขี้เหงื่อก็หลาย เขาปล่อยลงมาแต่เขื่อนบ่ ฝั่งไทยก็ใกล้ๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ริบหรี่ ริบหรี่ อันนี้คือฝั่งไทยนะจ้า เอามาโบกมือนะจ้า ซูมแล้วเห็นคนละละ โบกมือนะจ้า ฝั่งไทยก็สิเป็นอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญเด้อจ้า อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะจ๊ะ ตรงข้ามกับบ้านนางก็จะเป็นบ้านนาสีดา อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ พี่น้องจ๋า นี่ใกล้ๆ แนมเห็นก็ได้จ้า มาโบกมือให้นางเลยจ้า พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเริ่มกู้มองแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิหมานปลาอยู่บ่มื้อนี้ สิได้ปลาไปต้มส้มต้มแจ่ว ลวกจอกลวกจิ้มอยู่บ่จ้า พี่น้องจ๋า คือบ่เห็นป่องดีด แต่พูดว่าปลาถืกต้องลุ้นอยู่ป้อมมองเลยพี่น้อง มันสิดิ้น <laughs> พี่น้อง ปลาถืกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ย พี่น้องจ้า ปลาเสียงนาง เบิ่งพี่น้อง ปลาขึ้นมาแต่น้ำใหม่ๆ เสียงมันสิฮ้องแบบนี้แหละพี่น้อง ปลาบักบานจ้า พี่น้องจ้า โตละประมาณโลนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อก็หลายหลายโพดโพ มันมาแต่ไส โพดว่าเหงื่อ พี่น้องจ้า ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วจ้า ปลาบักบานพี่น้อง น่าจะเป็นลาบ หรือจะเป็นลวกจิ้มวะ โอ้ย ถืกอีกแล้วบ่ ว้าย ถืกปลาหอย โอ้ย พี่น้อง ถืกอีกแล้ว ปลาที่ข้อยอยากกิน นี่แหละที่ปลาที่ข้อยอยากกินนะ ถืกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มันคือบ่ออกมาเป็นหมู่วะ ปลานี่แหละปลาที่เฮาเคยได้แบบว่า ได้ 20 โต 30 โตอะพี่น้อง ปลานี่แหละจ้ะนี่ ถืกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ได้ปลาแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้อง รอลุ้นอีก ลุ้นยาวๆ ไปเลยจ้า สิถืกอีกบ่จ้า พุ่นน่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งขี้เหงื่อเนี่ย จะมันไหลมาแต่ไสกระเดียกกระดอแท้ มาจ้า มาจ้า มาลุ้นปลาด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หมานหมานหมาน ไหลมองได้สองโตแล้วจ้า ได้พอได้ปลาแซ่บพี่น้องเอ้ยดิ ข้อยเฮ็ดปลาแดกไว้กินนะพี่น้อง ปิ้งนะเนื้อมันสิแน่นแฮงแล้วก็จ้ำแซ่บพี่นางเอ้ย พี่นางนี่หายไปเลยจ้า พี่นางจากเยอรมันสั่งปลาแดกไว้สองกระปุก ส่วนของนางที่นางเฮ็ดต่างหากนะ ที่นางเฮ็ดสองตัวไว้กินนะ นางเอามาซิมแล้วนางบ่เคยเฮ็ดปลาแดกปลานี่จักเทื่อ แซ่บคักพี่นางเอ้ย เลิศเลอเปิดเสือ เลิศโพดเลิศโพ เลิศบักโม เลิศบักแตง แบบว่า หมกแล้วก็มาจ้ำ เอาสุดแล้วจ้ะพี่น้อง มองก็ได้ปลาสองตัวจ้า ได้สองตัวนี่แหละจ้าพี่น้อง ป๊าด ตัวใหญ่เนาะ
2 โล
ป๊าด ไปต้ม แกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ได้ปลาแซ่บแล้วมื้อนี้ ปลาบานครับ สิลวกจิ้มนะจ๊ะ ถ้าไปเบิ่งเมนูแกงปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปๆ เมือ
ย่อหน่อย
พี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วค่ะ สิ 7 โมงแล้วพี่น้อง ประมาณ 7 โมงแล้วล่ะ ก็เลยสิได้พากันเมือ เพราะมาแต่ตี 5 ครึ่งพี่น้อง แต่ว่าฟ้าวเมือเพราะอิหยัง เพราะว่าสิไปฉีดวัคซีน ไปสายหลายบ่ทันหมู่ แต่ก็ฟ้าวลงมาหาปลาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย คนเฮาตื่นเช้ามาก็ต้องหาอยู่หากินจ้า แต่ก็ได้ปลาสองโตแล้วพี่น้อง คันบ่ฟ้าวได้วัคซีนเนี่ยสิเป็นหลายๆ ร่องอยู่พี่น้อง แต่มื้อนี้ไหลร่องเดียวก่อน ได้ปลาหอยใหญ่ไปกินแล้วก็สิพากันเมือ เพิ่นยามเพียง ได้บ่ ได้ปลาหอย ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ย ส่ำสิแซ่บ เนื้อแน่นขนาดพี่น้อง บ่ได้เคยกินปลานี่ ผัดก็ได้ ต้มแซ่บ ต้มก็ได้ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็เลิศเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็หมานปลาแซ่บไปกินนี่แหละจ้าพี่น้องจ้า ก่อนไปฉีดวัคซีน บรรยากาศแคมห้วย แคมฮ่อง แคมท่า แคมของจ้าพี่น้อง น้ำของก็ขึ้น ฝนบ่ตกแต่น้ำขึ้นพี่น้อง แต่ฝั่งของก็สิเป็นฮอยขุดจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นขุดเอาไอ้ไส้เดือน หรือว่าเอาขี้กระเดือน เอาไส้เดือนน่ะไปใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา ไส้เดือนมันสิอยู่ตามขอบแม่น้ำของ เจ้าบินอ่อนราข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรง เปลือกมันถ้าแข็งก็เสาะแสวงเที่ยวหามา มื้อนี้ไปฉีดวัคซีน มื้ออื่นสิไปหามาลาบ่ เห็นพวกเพิ่นใส่ชุดสวยๆ งามๆ กัน ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้หงส์ทอง บรรยากาศแคมของกำลังเมืออยู่จ้ะพี่น้องจ้า คันซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดไลค์ กดแชร์ให้นางแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า ผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษขออภัย ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวสุขสันต์หรรษาเด้อจ้า ครอบครัวเล็กๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า อายุเฮาก็ยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็กำลังสร้างครอบครัวอยู่จ้า จ้า หัวหน้าครอบครัวก็สิเป็นบ่าวปรีชาเด้อจ้า จ้าพี่น้อง ปากห้วย จั่งใดก็ขอให้สุขคนปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ออกจากบ้านก็อย่าลืมป้องกัน ใส่แมสป้องกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขยันล้างมือเนาะ ไกะปลอดภัยสุผู้สุคนนั่นแหละจ้า ขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ว่าสิเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า หรือว่าสิเป็นอยู่กรุงเทพฯ กทม. ฝั่งไทยที่มีโรคโควิดหลายๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆ ไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง มันต้องผ่านไปจักมื้อ เฮาผ่านมาแล้ว 2 ปี 2 หรือ 3 ปีวะ มันต้องผ่าน ต้องดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็อยู่นำกันเด้อจ้า แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงจ้า สวัสดีจ้า